เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็จะต้องคิดว่าติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันเนี่ยมันดีกว่าเคลือบแก้วใช่ไหมครับแต่ก็มีบางอย่างครับที่เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกดีกว่าฟิล์มใสกันรอยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่ามันดีกว่าฟิล์มใสกันรอยในด้านไหนบ้างอย่างแรกเลยนะครับเคลือบแก้วเรซินตัวท็อปเงากว่าติดฟิล์มใสกันรอยต่อให้ติดฟิล์มใสกันรอยหลักแสนก็ไม่เงาเท่ากับการเคลือบเรซินตัวนี้นะครับตัวท็อปเพราะหนึ่งเลยมีการขัดปรับผิวส้มฟิล์มขัดปรับผิวส้มก่อนก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่มีการติดฟิล์มทับลงไปมันก็จะต้อง drop ลงเล็กน้อยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นผิวแลกเกอร์รถตรงๆมันเงาคมเหมือนกระจกเลยเมื่อเรามีการปรับผิวส้มอย่างที่สอง ตัวน้ำยานะครับมีความใกล้เคียงฟิล์มใสกันรอยมากคือเรซินเป็นขนแมวอ่อนๆนะครับหายเองได้เหมือนฟิล์มใสกันรอยแต่ฟิล์มใสกันรอยจะเหนือกว่าตรงที่ว่าเป็นรอยกระแทกเม็ดหินมันไม่กระเทาะหลุดแต่เรซินจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้แค่เรื่องเดียวเลยครับพวกรอยกระแทกรอยหนักๆนิดนึงจะไม่ตอบโจทย์แต่รอยที่ไม่รุนแรงจะเหมือนฟิล์มใสกันรอยเลยคือเป็นแล้วจางหายเองได้เมื่อโดนความร้อน อย่างต่อมาครับ เคลือบแก้วเคลือบเรซินตัวท็อปวันเดียวจบได้เลยครับทั้งคันแต่ฟิล์มใสกันรอยเต็มคันไม่จบในวันเดียว ต้องมีอย่างน้อย3วันแต่ให้ดีไม่เด้งไม่อ้าพักรถต้องมี 4-5 วัน อย่างต่อมา เวลาซ่อมบำรุงนะครับเวลาซ่อมบำรุงหรือเวลารถเกิดอุบัติเหตุแล้วจะต้องมาเก็บงาน เคลือบซ่อมหรือติดซ่อมชิ้นนั้นถ้าเป็นฟิล์มใสกันรอย ชิ้นหนึ่งนะครับโดนกันชนหน้าโดนเบียดทำสีมาปุ๊บชิ้นนั้นกันชนหน้าฟิล์มดีๆเป็นหมื่น เคลือบเรซินตัวท็อป1,000 กว่าบาท ต่างกันเป็น10 เท่าเห็นไหมครับต่างเป็น10 เท่า อย่างต่อมาฟิล์มใสกันรอยมีอายุการใช้งานที่จำกัดไม่ว่าจะติดฟิล์มที่ดีที่สุดแพงที่สุดหลักแสน เมืองไทยแดดร้อนครับ5 ปีคือระยะปลอดภัยที่ควรจะลอกออกนะครับถ้าไม่ลอกออกฟิล์มอาจจะส่งผลเสียต่อสีรถเช่นแห้งติดสีลอกไม่ค่อยออกต้องขูดกาวเยอะแต่เคลือบเรซินตัวท็อปอยู่ติดทนถาวรแต่ถ้าเราแบบใช้ไปแบบหลายหลายปีแล้วมันแบบมันเริ่มขุ่นมันเริ่มแบบมีรอยเยอะแก้ไขง่ายๆนิดเดียวคือแค่ขัดแล้วก็เติมน้ำยาใหม่จะเรียกว่า service หรือ recoat ก็กลับมาเงาเหมือนเดิมแล้วแต่ฟิล์มใสกันรอยถามว่า service ได้ไหมก็ service ได้แต่ว่าหมดอายุยังไงต้องลอกทิ้งเท่านั้นมันไม่สามารถที่จะลากได้ไม่งั้นส่งผลเสียแน่นอนและอย่างสุดท้ายครับเวลาที่เราเอามา maintenance ฟิล์มใสกันรอยเวลา maintenance ได้เหมือนกัน เคลือบแก้วเคลือบเรซิน maintenance ได้วิธีการ maintenance คล้ายกันมากแต่เคลือบงานเคลือบนะครับเวลา maintenance มันจะเงาสวยแบบเนียนกริบเลยยกเว้นพวกรอยขีดข่วนหรือรอยหินเท่านั้นแต่ฟิล์มใสกันรอยเวลาเราขัด maintenance มันก็จะดีขึ้นแต่มันไม่ 100% เพราะว่าตัวฟิล์มนั้นเขามีการเปลี่ยนสภาพค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดหรือมลภาวะบางอย่างอาจจะซึมลงไปอยู่ในเนื้อฟิล์มวิธีการที่ทำให้เนียนเหมือนเดิมคือลอกออกสีรถยังดีอยู่แล้วติดใหม่ อันนี้นะก็คือเหตุผลว่าทำไมเคลือบเรซินยังได้รับความนิยม พอๆกับฟิล์มใสกันรอย เคลือบก็ถูกกว่าคุณภาพใกล้ฟิล์มใสกันรอยด้อยกว่าเรื่องเดียวคือเรื่องหินดีดไม่ตอบโจทย์แค่นั้นที่เหลือผมว่ากินทุกด้านนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าไม่ชอบฟิล์มใสกันรอยหรือกังวล หรือราคาสูงเกินไปนะครับสำหรับฟิล์มใสกันรอยเกรดดีๆ แนะนำเคลือบเรซินอย่างคันนี้ครับ Honda City คันไม่กี่แสนเอง แต่เลือกเคลือบตัวท็อปเรซินราคานะครับเรซินนะครับแล้วแต่รุ่นรถนะ ราคาเริ่มต้นที่ 30,000 ไปจนถึง 40,000 แล้วแต่ไซส์รถ รถใหญ่อย่างพวกรถตู้ MPV ประมาณ 40,000 ถ้ารถเล็กๆอย่างนี้อยู่ประมาณ 30,000 แล้วตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นนะครับ มีให้เลือกเลยว่าจะเอาอะไร อย่างคันนี้ขอเลือกเป็นส่วนลด 20%นะครับ ก็ลดไปเท่าไหร่ 20%หลายพันอยู่นะจาก 30,000 เหลือแค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้น หรือบางคนบอกว่ามีตัวเลือกอื่นไหม ถ้าไม่เอาส่วนลด 20%ผมมี choice ให้เลือก 2 ทางเลือกครับหนึ่งเลยให้ฟิล์มใสกันรอยฝากระโปรงหน้า เนื้อ TPU ดีที่สุดของทางร้านนะครับ ของ Armor นะครับ มูลค่าติดนะครับอยู่ที่ 12,000 บาท แต่ถ้าบอกว่าไม่เอาไม่อยากมากังวลเวลาหมดอายุแล้วต้องลอก ผมมีแถมให้ให้เลือกเอา เอาพ่นกันสนิมของ Sika ไปเลยครับ สูตรน้ำรับประกันฟรี service 10 ปี มูลค่านับเกือบ 10,000 บาทเลยนะครับ ใต้ท้องเต็มนะครับ ให้เลือกเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากเอาอะไรเลยเอาเป็นส่วนลดไปคุ้มที่สุด ผมขอแนะนำเคลือบเรซินดีสุดแน่นอนนะครับ แล้วผมนอกจากนี้นะครับ น้ำยาเขาเนี่ยผมรับประกันงาน service maintenance ให้ 10 ปีเลย 10 ปีเข้ามา maintenance ครั้งหนึ่งแค่ 700 ถึง 1,000 บาท แล้วแต่ขนาดรถ แล้วผมยังมีเคลือบซ่อมให้ด้วยนะครับ เวลารถเกิดอุบัติเหตุทำสีมาเสร็จแล้ว เคลมสีเสร็จมาเคลือบซ่อมให้ผมไม่คิดค่าใช้จ่าย 2 ปีไม่จำกัดจำนวนชิ้น แต่ตั้งแต่ปีที่ 3 จนถึงปีที่ 10 ชิ้นละพันกว่าบาทเท่านั้น อย่างชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ประมาณ1,800ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าอยู่1,800อย่างเงี้ยครับถ้าชิ้นเล็กๆน้อยๆหูกระจกผมแถมให้เลย 10 ปีจะมาเคลือบซ่อมกี่รอบก็ได้ สนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ ที่โน้ตบ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตามเบอร์โทรไลน์ดีตรงนี้ได้เลยครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ